ครับเรามาแลกันไลฟ์สดกันอีกรอบนะครับรอบที่สองกับรอบที่สอง กับก็ รอบนี้ก็ วัวเข้ามาอยู่ในสังเวียนกันทั้งเม็ดเลยครับ จะได้ทักกี่ถูกี่คู่กี่ตัวนะเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราไปแลคู่นี้ว่าติดหรือไม่ติดนะครับเราไปแลสถานการณ์ไกลๆนะครับ เจ๊กอบ สวัสดีค่ะไลฟ์สดอยู่
เอ๊ะ พวกกูแล้ว
จริงนอน
ข้อมูลของจ้าแล้วจ้าไม่โต ที่รถเรือค่ะที่รถเรือ
เชิญควายต่อเด้
50ค่ะ
ควายอาทิตย์ระวังใคร
ชิงรถเครื่องระหว่างไอ้ยอกกับ เรมโบ้
แลมโบ้ก็เรายกอยู่จังหวัดอำเภอ
กระบี่ค่ะอำเภอ
กระบี่ส่วน
น้องทะเล
น้องทะเลส่วนกูชนอยู่จาก
โกชนเนี่ยแหละตรงนี้ก่อน โกชนก็ไม่เกี้ยนหรอกอ๋อจะว่างค่ะ
ครับจากจะว่างนะครับควายละอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ป้ายละ50ค่ะชิงรถเครื่องเหมือนกัน
ชิงรถคือ ครับท่านผู้ชมครับติดตามนะครับเดือนมกราตอนรับปีใหม่ เราข้าไปตำเท้าแก่ๆนะครับ ครับ ได้เห็นกันไหมสวัสดีครับ
เออไม่ลงเลย
แรกเอาไอ้แก้วตัวเข้านู่น แรก ไอ้แก้วนู่น
ทีนี้ได้เล่นลูกพี่ ถึงไงรู้อยู่
เดี๋ยวขึ้นดิแป๊บเดียว
มาติดไหนก็ได้เพราะ
ตั้งคืนนี้รุดเลย
มันจัดจีนแต่ว่า เล่นมาอย่างน้อยก็ตึงเล่นมาเลยว่าไม่ลงราคา มันไม่ลงราคาครับ ไม่ลงราคาบัว ตึงเลยก้าวมันไปนู่นเดี๋ยวไอ้ตัวโล่นู่น
นี่ครับนี่
ไอ้ตัวโล่เดี๋ยวก็พี่นุ่งนู่น
บางตัววัวลงกันราคาไม่ลงกันไหม
พี่โดนมาเลยพี่โดนยกเหยียบไอ้เบนี่มาเลยมา ไปแล้วกันตัวนี้มาเลยแล้ว คือมันมีก็ไม่ล้านนะบางทีมาพอเลือกมาตัวไม่บางทีอาจจะเรานักแต่ว่า
ครับคุณสมรักกับเราโยนรอบสองครับ
บางทีผมเลือกมาบางทีผีแต่ว่าราคาถึงเรารอช่วงนี้มันตั้งราคาตามนี้ไปอย่างต่ำเลยตัวไหมแต่จริงเอาตัวเต่าไม่มากันจนไม่ได้เนี่ยตัวเต่าจ้างจนไม่ได้แต่ราคาไม่ถึงตามนี้ตัวไหม เอาหมดเลยหมดเลย คือมันมีราคากันใช่ไหมเอาตัวราคามาแล้วแต่พวกมันไม่ใช่ว่าตัวตาคนต่างพี่ มามีก็เบเบไม่ต้องตอบเข้าแล้วนี่ ตรงนี้มันรู้ว่าหัวของมันนี่มันมุ่นได้ ลูกยาวลามาเลยมา ได้ดาวได้มาดังมา กับเนี่ยมุดเล่เลยมาเล่เล่ได้ไหม ยาวลาว ดูเปแล้วกันนู้นล่างเพื่อนนาไปเราปัดดาบเลยนาแค่นี้ เปกัน
ไม่กี่ขู่แล้วก็บัวลอยนี่ตอนนี้เขากำลังไล่วัวเข้าข้างในวัดเนี่ย จะเปรียบอีกครั้งแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกับไล่ปล่อยวัว เรามาสัมผัสการเปรียบวัวของสนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ
โอ้ตัวยาวแล้วไม่เอาเลยแต่มีแค่อยู่ปานิดนึง จนหัวมันไปไหนนี่ไปโอ้หนาว อ๋อไอ้มาบาดหัวเลยเหรอไม่รู้อย่าไม่บอกมึงไปยืนโดนทำเลย ไม่รู้ก็บอกเลย ไม่รู้ใช่ไหมเออโดนครับ เออเราต้องเห็นก่อนนะไม่ต้องก่อน เอามา
อ๋อเบิ้ลไปที่ต่อเบียร์
ติดนะตัวนี้ติด
เดี๋ยวด้วยเออเดี๋ยวมันตั้งให้เดี๋ยวเอา
ติดนะครับคนนี้ติด ติดแล้ว
เดี๋ยวกูจะถ่ายให้กูเอาได้ลุงเอาถ่ายเด็กที่นี่เนี่ยไปอยู่แถวว่า ไปได้รู้
ครับติด
อ่านบอกว่าถ่ายให้แล้ว
ยกมือตักตายอิด
เออ มึงอย่าทำเล่นก็มาทำเล่นทีหลังเขาไม่ใช่ว่า
นี่ครับ ครับ
บอกอย่าทำเล่นทำให้
ขอบคุณกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับกำลังไลฟ์สด
ไปเลย
ครับเราไปแลกกลางแดดนู้นแล้วครับติดไม่ติด
อาจารย์เลยเรียนแต่ตาเลยก็
อาจารย์ไหน เอออาจารย์ไม่ได้นะ
ไม่ได้คืนได้อาจารย์ไม่
มันเลย
กูบอกว่าไม่เอาถึงกับพืช
มัน
ว่าตาเบียร์ของมึงอยู่ทางนู้น กูดี เขาเที่ยวกูกันเนี่ย ตาเบียร์อยู่ทางนู้น
นั่นเลยว่างแล้วเข้าเลย เดี๋ยวเรามาเปิดการกันในนี้เลย เราไล่รอบเดียว ขอบคุณนี้ก็ไปโรคหน้ากูแล้ว ตัวแดงนั่นเลยมาเลย แดงสามโล ใส่เสื้อแม็กกัน มาเลย มาเลย เดี๋ยววัด
ครับ เรามาเลยแล้วครับ ติดกันไหน เพราะว่าแกกลับบ้านตึง ติดกันไหนครับ ติดกันไหน เพราะว่าแกกลับบ้านตึง
นี่ก๊อฟโยน นี่หัวโยน เขาบอกเครียดเลย เครียด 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 เครียดได้เลย หัวก็ก๊อฟปัดเข้า
ก๊อฟเครียดกับมือตัวเล็กอยู่
ไม่รู้ แต่ว่าควานเติบ
ไปเลยว่าก๊อฟ ก๊อฟไปไหนอ่ะ
หัวเติบไม่เติบไม่รู้ แต่ควานเติบ
นี่ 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 ว่า
นี่เสียครับ
ถ้าตัวนู้นว่าได้ไหม เพราะว่าตัวนู้นใหญ่เร็ว เอาไหม ใหญ่กันเอาไหม ถ้าว่าตัวนี้
มุนให้เขาดี มุนให้เขาดีๆ ครับ มุนให้ดีๆ
เอ้ย จะดีด้วย
เพราะตัวนี้แต่ว่าไม่เอา เราไม่ต้องแค้นอยู่แล้ว ไม่ต้องแค้นอยู่แล้ว เพราะก็เล็กจริงเล็กเหลน ไม่ใช่ใหญ่เปล่า เดี๋ยวเจ๊ทุกวันหรอกก็โตนะ
มาเลยแล้วมา
ได้ตีพี่จ้า เฮ้ย ก็โตมาปีกเลยเมื่อกี้วะ
เขาจะตามมาในปีแล้วนู่นถูกไหม
ตัวเลยนะ ตัวปี
แล้วปีแล้วจะนี่
เนี่ย เป็นได้จนตามจนจบแล้วตามที่ แต่ว่าอยู่โลกละคิดตัวนู้นแต่เยียดได้เป็นเบอร์ เร่งเลยทีนี้ ซึ่งไม่ต้องตามเลยว่า เอาตัวแดงเอาแล้ว จะติดตามตัวดำแล้ว
เออ อะไรสีดำ
ตัวแดงเอานะครับ ตัวแดงเอา
คือโจทย์มันมีแล้วมัน
ตัวดำ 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 นวกแหวกคนเดียว นวกแหวก
อ๋อ ต้องก้อยเลย ก็เคยอยู่นะมันก็ไปดูมือ ไปดูมือ ป้ามาปิ้งไทยเย็นอ่ะ เองได้
ก็ไปนู่น
ฮะ
เฮ้ย เป็นปลามาเกี้ยงๆ เวลากินเบียร์มันอะไรกัน
เล็กไว้ก็มัน
อะไรที่มาเลยที่
น่าจนอย่างเร่งเราไม่แค่พอผมเรียกง่ายซึ่ง20ไม่ใหญ่ตันตาตัวนี้11ตันตาตัวนู้น11เราไม่เกณฑ์
วันนี้ย่าได้รถเครื่องกัน ต้อง
ฮะ
ต้องได้รถเครื่อง
พี่ไม่เข้าใจความว่าของผมมันสูตรผม เราเรื่องจนเท่งครับผมไม่แต่ยี่น้องต่อเช้ายี่น้องจนเมื่อครับผมไม่ต้องมีแขวนครับ จน5 ล้านครับบางทีไม่ได้รถเครื่องลูกพี่ จริงๆ
เอาราคานั้นแหละ
แกก็จะพิษว่าใหญ่ว่าอะไรมาไอ้นัดอาจารย์แพทย์น้ำเพศนายยุ่นแต่แกก็จะพิษว่าเท่งลานนั้นรถเครื่องไม่จ่ายก็
ตั้ง ราคานั้นแหละเอา เรียกตัวนู้นเกียงนี่เลย ตัวไหนเรียก นี่ชื่ออะไรเราไหนอ๋อ
ก็ต้นหน้ามันบางทีโรงพยาบาล
ไปที่เขาไม่ชน ของขวดโตน
เดี๋ยวไม่ใหญ่รู้จักตัวนั้นต้นหน้ามันรู้จักกันก็มันจะไปบอกว่าผมเราพงไม่อยากให้รู้จักไม่รู้อะไรให้หรือ
ของกินขวดโตน เอาเดี๋ยวหาที่ว่าข้าวกันได้แล้วก็ว่ากันราคา
ได้ นั่นแหละ
ให้แบบใหญ่
เดี๋ยวว่าแค่นั้น
ให้สูสีกันนะเอา
ไม่เดี๋ยวดูที่อะไรยีแบทเบิ้ลก็มาช่วย มันกี่การบนติดหมาเองเลย
ไปแลกคูนะครับไปแลกคูนะ
เอาไปเลยตัวนู้นอาจารย์เลย ซึ่งตัวนี้ดูที่
ติดไม่ติดนะครับเราเลย
ไม่ตัวนู้นเร็วครับแต่ตัวนี้พี่นะ
ไม่ติดนะครับผมเลยไม่ติด เดี๋ยวเกียงเสริมมันได้เพิ่มเติมมาเพื่อจะแจ้งให้ถามนะ แต่ไหนๆวันที่9ตัวเจ้า เคียงที่บอลอนะครับ ตัวเจ้าเคียงบอลอนะครับท่านผู้ชมครับตัวเจ้าเคียงบอลอแจ้งกันเพิ่มครับ ถ้าบัวไปช่วยก็มาไหมครับตัวเจ้าบอลอเพิ่งได้6-7กูเลยนะครับที่เคียงมาได้ จนวันที่11เปรียบตีสนามยี่ในนะครับเปรียบสนามยี่ใน
โดนอย่างนั้น โดนไหม
ร้อนโอ้นี่ผมจะว่าที่ลมนี้ ไม่ทำกันพอร้อนตัวถ้ามันร้อนมันตัดอย่างนั้นนะ
เข้ามา
คือปกติเครื่องที่ใช้มันก็ร้อนอยู่แล้วพอตุกแดดมันร้อนกับมังท้องตึกผมร้อนมันตัด
ในเล่นไม่เหมือนยืน ตามเด็กก็ได้เลยว่า เปิดมาถึงกูเด็กกันลานบายบาย
เราต้อง stream สดทาง YouTube นะครับเนื่องจากว่าทางเฟซทุกบล็อกอยู่ตอนนี้
นี่คนนี้ได้จนเอาไว้นู่น โชว์ใต้ เดี๋ยวจะ
ไม่ได้ 250 บาทนี่เลย เครื่องถ่ายวิดีโอ ตู้ตาย เครื่องเล่นวิดีโอ นี่เครื่องเล่นซีดี 150 บาท ตามตลาดนัด เล่นเลย ไม่ต้องซ่อมแล้ว
เปิดแล้ว จะมาได้โลดกลางรถถึง รถถึง ก็พัดกัน เดินตรงไปพันตัวนู้น
เนี่ย กูได้ที่ทางกติการ
ไอ้นั่นก็ ไอ้เจ๊งลิงไอ้
สนามเนี่ย
ยังว่าเราดุน
สนามเนี่ย เอาเลย
เดือนหน้า
ตั้งหัวนั้น อีกคนบันโก้นะ
ก็กับไอ้คิวมัน ไอ้คิวตัวเปนี่แหละ เป
ปิดตากันไม่ดีวะ ว่าใส่แมสกันสามอย่าง ปิดตาถึงใส่แมส ให้มันปิดได้รอบเบอร์นะคิด ถึงปล่อยห่างกัน 500 เมตร ว่าพอคนต่อได้ไม่ได้ชนกัน
เฮ้ย กินตั้งกล้วยยอดตั้งพันเก้าเลยนะ
เรากำลังไลฟ์สดนะครับ วันที่ 28 อย่าลืมนะครับ รายการพิเศษ สนามไก่ชนบ้านไร่นอกใช่ไหม
ในไร่
ในไร่ บ้านในไร่ครับ
ปีปูนเนี่ยกับนั่น
บ้านในไร่กับสนามในไร่ สนามชนไก่ปีปูนครับ
ของนายว่านิกกี้
ของนายหัวกำนันกิ๊กนิกกี้
เออ
ต้องเรียกว่านายหัวกำนัน
เออ ต้องปีนี้ก็ให้เป็นอะไร
ผู้มีน้ำใจนะครับ
ลงวัดไปจากอะไร ก็ตู้ปีงเนี่ยบอกรีบซะ บัง ก็ตามมาแต่อยู่ปีงนะลูกพี่วะ
เราไลฟ์สดอีกสัก 40-50 นาที ตอนนี้ 14 นาที 15 นาทีแล้ว
นั่นผมบอกว่ามันต้องมีกำมังร่างกายเขาปิ้ว
เราเลยไปเลยเดี๋ยว ตัวเล็กเลยตัว
เออ เอาไหม เอาไหม ไม่เอา ไม่เพื่อ
ไม่ติดนะครับ คู่นี้ไม่ติด แต่คู่ละ
ไอ้ดำนู้นมาที่แล้ว เขาอยู่พี่ ลูกพี่ เดี๋ยวน้องๆ มานี้ น้องๆ มาตัวนี้ นา มาเลยดิ จอย ลูกพี่มาขึ้นมาเลยครับ หัวอยู่
อ๋อ ท่านแลกันชัดเจนแค่ไหนนะครับ บอกมากัน
ตีนั่นเลย
ติดไม่ติดมาแลคู่นี้แล้ว
นาจินมาเลยกันมา ไปกันแล้วครับ น้องๆ ตัวดำ เยี่ยมมาเลย เยี่ยมมาเลย
ติดหรือไม่ติดนะครับ เราแลครับ ท่านที่ไม่กดติดตามทีก็กดนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดแชร์ ไม่กดได้หรือยังก็ได้ มันอย่าเพิ่ง แต่เวลาไลฟ์สดทีหลังท่านก็ไม่รู้ล่ะ ไม่ได้
คนไม่ปิดหน้าได้รับกันเลย ปิดหน้าเลยนะ ครับ ถึงบนแล้วนะ ตัวดำแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนขึ้นรถกลับบ้าน รอบสุดท้ายแล้วก่อนขึ้นรถกลับบ้าน ครั้งต่อไป ครั้งต่อไป
ได้ ได้ หน้ามัน
ป่าเลยไม่ได้เลย
ชนเลยมั่งก็เล่นลูกพี่ เราก็ลงทุนนี่ครับ เราเรียกไปถึงบอกเมียได้ว่า เมียว่าเขาแบบเราก็อยากว่ากลัวไม่น้อง แต่ว่าถ้าบอกว่าไปนะ บอกไม่ได้ครับ ไม่นั้นรวยหมดเลยครับ เดี๋ยวเขาตามได้ว่าเราแบบเที่ยงไม่เยียด เขาไม่ทัน นาเลยกันครับ นั่นเลย อย่าเพ่งเอง ตัวของป้าของพ่อรวม ไปนี่ก็ไม่ใช่มา เอาเลย เลย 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 อย่าเหยียบ เหยียบบางทีให้มันหลงลงกันพอเลย หรือปั้นก็ไม่มา ไม่รู้เลย
นี่อาจารย์ลงยิ้มเป็นปื้ม
อ๋อ ลูกยอน แดงเลยลูกพี่ได้ไหม เราได้กลับกันเดี๋ยว ดูที่ครับ หัวยนต์ เพียงให้ดูที่ได้เล่น 4 โมงยัง 10 นาที
ยัง 10 นาที 4 โมงนะครับ ถ้าแดงว่าตี 3 50
น่าจนหลักงานลูกพี่ โอเค แกได้แล้วถึงตามนาคนเดียว ผมได้ตั้งราคาให้ ถ้านาว่าไม่มาก ตัวดำไม่มากแน่ครับ มันรอมเล่นอยู่มั้ง
ลงตัว ลงตัว โอเค
นาแรงเลยครับ ปีแรงเลย ได้นะ ได้นะ ปีตั้งราคาให้นะทีนี้นะ ลูกพี่ ฮะ
11
แรงเลยครับ แรงเลย ว่าเลยครับพี่วัน ที่ 8 หมื่น นาจินได้ไหมครับ
นี่กินอยู่นี่
ป่านี้มันเต็มที่แล้วนี่ เหลือเยอะแล้วเลย พอเหลือเยอะพอ จนนาเนี่ยนะจีเด้อ ที่ 8 หมื่นไหนเล่น เอาที่ 8 เอา
ไปที่ 8 ลงนะครับ คู่นี้ลงครับ ลงไปแล้วที่ 8 หมื่น
ตั้งตัวดำเลย ตัวขาวเลย
ติด ติด
เออ
เราก็ไม่ใจ
นี่พี่แจ็ค แต่ว่าจนมาได้
ตั้งไว้ ตั้งไว้ลุ้นกันพี่ ตั้งไว้
ว่าไง มันหลงยวนนี่ ว่าตั้มรูปปานหน้าอยู่จุฬาภรณ์
เอาเลยพอได้
เนี่ย จินบอกเองวัว
เงิน มาได้เลย
นี่แหละ ผู้อาวุโสเองหัวกันวัวชน
นี่แหละ ปาไปเลย
ควันแกไม่ออกทีแล้ว
อาจารย์มาถึงไหนเหรอ
ควันแกไม่ออกที
มาเลย บอกความจริง
ติดนะครับ คนนี้ติด ชนแขนชนสวย นั่นแหละ
มาวัวมาแบบนี้ชนยิงอยู่
ยิงชน ชน ชนน้อยบน
ครับ แล้วว่าจะเลี้ยงอยู่
ไอ้วัวมันออกกำลังกายแล้วมั้ง กับเรือไม่กี่ตัวแล้วเรามาแล้ว ถ้าได้กันทั้งเม็ดก็เพิ่มไม่ต้องเกี่ยงไม่ละ นี่กูแควดระหว่างนายวัวเปกับนายวัวนิกกี้นะครับ เขาซีกัน
เฮ้ย เดี๋ยวดิ ก๊อฟ ไหนว่านิกกี้ดูละ
ดูครับ
หน้าบอล หน้าบอล แก้วัวสิน้อง ไอ้หน้าบอล แก้วัวสิครับ
เอา สวัสดีครับ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ
อยู่ที่ร่มก่อน แค่นั้นแหละ 40 นาที แต่ว่าก็ไม่เหลือแต่ก่อนนะครับ นี่ปลาตัวนี้มาแล้ว
ปลาไอ้ตัวแฝดตรงๆ ไก่ข้าวตัวเต้าก็เผื่อ
น้องไอ้เจ๊ น้องไอ้เจ๊ เดี๋ยวไว้ไม่บอกทอดได้แล้วนะตอนนี้ เราเยอะการเปรียบวัวรอบที่สองแล้วนะครับ รอบที่สองหลังจากพักให้เครื่องมันเย็นแล้วครับ เราก็ บรรยากาศการเปรียบวัวนะ
เนี่ย ตัวดำนี่ทีเดียว เดียวแล้ว น้อง ไก่ขาวตัวใหญ่ด้วยหรือยัง ก็ปลดเข้าปากกินเลยนะ เข้าหมากมา ฮะ นี่กันเนอะ
แบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับ สวัสดีครับ แลอยู่ที่ซาฟารีนะครับ ม่านเมฆ
เออ ตัวนี้มันจะมีอย่างแรกนะ
ครับ กำลังแลอยู่นะครับ เขากำลัง
ไปเลยกี่บ้านนะ
เอาอินลง เดี๋ยวผมแลก่อน ไปรบกวนมากมายครับ ป่านนี้วัวก็ไม่อยู่คอก ก็พาเดิน วัวเขาชนแปลงๆ เราไปบ่อยไม่ได้ เดี๋ยวเขาเกรงใจเขา เดี๋ยวเขาว่ามีเลือดมีในเรา แฟนคลับอยากแล ให้พาไปแล้วก้าวอินลง เอาไปก่อน แต่ต้องก็จะเราไปบ่อยๆ ก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาแปลงๆ ต้องเห็นใจนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจ เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวออกวัวเขาไม่ได้พักผ่อน เราก็ไม่รู้ แบตเตอรี่เหลือ 20% มันเตือนเลยนะ เดี๋ยวท้ายได้สัก 25 นาทีแหละ แบตเตอรี่เหลือนิด
แต่ว่า
คู่นี้ติดไม่ติดครับ ขอบคุณนะ กดไลค์มาเก้าท่านนะครับ ขอบคุณมาก แต่ 100 กว่าครับ แต่กดไลค์แค่ 95 19 คนครับ ขอบคุณมากครับ ไลค์ 12 ไลค์ เหนื่อยนะครับ วันนี้ทั้งวันผมก็เยี่ยมคอกของสนามหนองบัวใหญ่ เสร็จจากหนองบัวใหญ่ผมข้ามเขาหนังงูเขามาจากนี่นะครับ นัทธา นัทธา
อย่านะ อยู่ไหนแล้ววะ ที่ร้านก็สุรานี่ นู้น ที่ร้านไปไหนอะ
ครับ ขอบคุณมาก แลอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์นะครับ ผมเคยไปตอนเขาสร้างใหม่แต่ที ซึ่งก็ไม่เปิด เขาเปิดเดือนธันวา ผมไปเดือนตุลาตอนนั้น เลยไม่ได้เที่ยวกัน ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปีนี้กี่ปีแล้ว
ไม่ได้น้องเล็กใช่ไหม
ป่าตอนนั้นลูกยังเอียดอยู่เลยครับ ตอนนี้ลูกแต่งงานแล้วครับ มีทายาทหนึ่งคนแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ แบตเตอรี่จำกัด วัวก็จะกลับเลย ขอบคุณไม่แล้วนะครับ ครั้งต่อไปก็ได้รับความขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โตเลยน้อง โตเลย เดี๋ยวมาเคลียร์มาจำ เดี๋ยวลูกอยู่ไหนวะ แกะคอ